สวัสดีครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนนะครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่องเมษาลำซิ่ง ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่ง ทีมงานนะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งก็ได้มาเอาบักนัดอีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ นะครับ มาฮอดฮั้วฮอดสวนแล้วนะครับ พาท่านชมสวนบักนัดใหญ่นะครับ สวนบักนัดในป่าปาล์มนะครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ งามหลายนะครับ นี่นะครับ งามอีหลีนะครับ นะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งของเฮานะครับ ทีมงานขยันขันแข็งนะครับ ตอนนี้กำลังสับบักนัดอยู่นะครับ ทีมงานของเฮานะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ งามหลายนะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ 7 โมงกว่านะครับ สวนบักนัดของเฮานะครับ งามหลายแฮงครับ จั่งคอยติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เต็มคอกแล้วนะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เต็มคอกแล้วนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งของเฮานะครับ นี่นะครับ นัดสับไว้นะครับ อีกจะคราวก็สิได้เมือบ้านแล้วนะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งของเฮานะครับ ยังคอยติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนเมือบ้านนะครับ เต็มรถนะครับ เอาสิใส่เพิ่มไปอีกนะครับ ยังคอยติดตามไปอีกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เต็มรถแล้วนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งนะครับ พร้อมสิเมือบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เต็มรถแล้วนะครับ จั่งค่อยพ้อกันอีกทีหนึ่งไปฮอดบ้านนะครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ จั่งค่อยพ้อกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านฮอดซองแล้วนะครับ ทีมงานเมษาลำซิ่งของเฮานะครับ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ แม่ๆ ใจบุญสุผู้สุคนนะครับ คะแนนของท่านสู่คะแนนนะครับ นี่นะครับ พ่อควาญแม่ควาญของเฮาก็ได้บักนัดมาให้อยู่ น้องช้างของเฮาได้อยู่ได้กินแล้วนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ แม่ๆ ใจบุญและแม่สะพานบุญสุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ ให้น้องช้างได้มีบักนัดกินในมื้อนี้นะครับ ทุกคะแนนนะครับ ที่ท่านอุดหนุนน้องช้างของเฮานะครับ นี่แหละครับ ก็ได้มานัดมาให้น้องช้างของเฮาได้อยู่ได้กินแล้วนะครับ ขอบคุณหลายนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ จึงค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แม่ๆ ครับ พี่ๆ น้องๆ นะครับ